วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้พามาเฮ็ดเทาแห้งนะคะลาบเทาเนาะค่ะ นี่เลยค่ะ หอยนะคะแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะอ๋อแล้วก็ นี่นะคะป่นปลาเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาเฮ็ดลาบเทากันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำลาบเทากันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราแกะออกจากซองก่อนเนาะแบบนี้นะคะซองที่เห็นก็คือแพ็คห้าสิบกรัมนะคะ นี่เนาะเราเอาออกมาก่อน แล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ นี่เลย แบ่งกินได้หลายครั้งมากๆเลยนะคะ แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้กรรไกรนะคะ ตัดนะคะ แบบนี้เลย หรือว่าจะใช้มีดสับก็ได้นะคะ สับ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 เนาะค่ะ เป็นแบบห่อเฮ็ดกินเองเขาก็สิเอามีดสับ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 เนาะค่ะ แต่สมัยใหม่นะคะ เราใช้กรรไกรเลยนี่นะคะ แช่ไว้นะคะ สักพักหนึ่งค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็มนะ แล้วเดี๋ยวเราเอาเทาไปลวกนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอาน้ำร้อนนะคะ ลวกลวกนะคะ นี่เลย เมื่อเราจัดการเทาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ นี่เลย แล้วเรามาปรุงเครื่องกันค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ นี่เลย เราเอาน้ำปลาร้าไปต้มก่อนนะคะ เราใส่ลงไป พริกป่นข้าวคั่วค่ะ แล้วก็ผักต่างๆนะคะ ใส่ไปเลย หัวหอยนะคะ ผักก็จะมีต้นหอมผักชีนะคะ มะเขือขื่น มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็มีเอ่อถั่วฝักยาวค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ใส่เทาลงไปค่ะ ตามด้วยป่นปลานะคะ นี่เลยปลาป่นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ง่ายๆเลยไหมคะ นี่เลยลาบเทาของเรานะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ นี่เลย ของเต๋าปรุงรสไปในน้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบเทาแซ่บๆเลยค่ะ นี่เลย ก่อนรับประทานนะคะ ทิ้งไว้ให้มันแบบให้เทามันอมน้ำแซ่บน้ำนัวก่อนนะคะ แล้วค่อยทานเนาะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทำลาบเทาแซ่บๆนะคะ ทุกวันนี้นะคะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ เทาแห้งนะคะ ไม่ต้องรอฤดูกาลเนาะ เอ่อเราไม่ต้องรอฤดูกาลเทาอะค่ะ เราสามารถแบบอยากกินเมื่อไหร่ก็ได้เลย แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เทาแห้งราคาไม่แพงค่ะ ห้าสิบกรัม แปดสิบบาท หนึ่งร้อยกรัม หนึ่งร้อยห้าสิบบาท จัดส่งทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเลยนะคะ ลูกค้าสนใจสั่งได้นะคะ นี่เลยค่ะ หนึ่งซองก็ส่งค่ะ นี่เลยแซ่บๆนะคะ ไปแล้วค่ะ ว้าว